So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ห้า อันดับมือถือตกรุ่นน่าใช้มากๆเลยนะครับลดราคาเนี่ยโคตรโหดเลยนะครับราคาถือว่าถูกเลยนะครับแล้วก็สเปคเนี่ยแรงมากๆด้วยนะครับซึ่งยังน่าซื้อใช้อยู่ไหมสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างที่น่าสนใจแล้วก็เป็นรุ่นที่ราคาถูกมากๆด้วยนะครับ อันดับที่ ห้า ครับ Realme สิบ Pro Plus ห้า จี นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ถือว่าราคาเนี่ยลดลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งราคาเปิดตัวรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนราคาล่าสุดอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าลดลงมาเยอะมากๆเลยนะครับก็ ลดลงมาประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังรองรับ ห้า จี ด้วยนะครับงบ ห้าพัน บาทเป็นมือถือที่รองรับ ห้า จี ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสเปคต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าให้มาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับก็ใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับก็มีค่อนข้างจำกัดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ AMOLED ด้วยนะครับส่วนอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาให้นะครับ Android เนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสาม นะครับแต่ก็น่าจะสามารถอัปเดตได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว ซี พี ยู เนี่ยใช้เป็นตัวของ Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับตัว RAM อยู่ที่ สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกด้วยนะครับ ซึ่งในเรื่องของตัวกล้องหลังเนี่ยเรียกได้ว่าให้มาจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับในงบ ห้าพัน เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆครับซึ่งกล้องหลังให้มา สาม เลนนะครับอยู่ที่
ความละเอียด
หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลบวก แปด ล้านแล้วก็อีก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมด้วยนะครับแล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ด้วยครับและก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทนิดๆเท่านั้นครับ อันดับที่ สี่ ครับ OPPO Reno เจ็ด ห้า จี นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ราคาเนี่ยลดลงมาเยอะมากๆเลยนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจและก็น่าซื้อมากด้วยนะครับราคาเปิดตัวรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน ปลายๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถูกและก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับใครที่สนใจเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่รองรับ ห้า จี ด้วยนะครับก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หกจุ จุดสี่สาม นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ AMOLED ครับ อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์มาให้นะครับ ส่วน Android เนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสาม นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว ซี พี ยู เนี่ย ตัวนี้จะใช้เป็นตัวของ Dimensity เก้าร้อย นะครับ ความเร็วที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ หน่วยความจำจะมาพร้อมกับตัว RAM แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก มาให้นะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล บวก แปด ล้าน แล้วก็อีก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมด้วยนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้ความจุมาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ และก็ราคาล่าสุดก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ อยู่ที่ สี่พัน ปลายๆเท่านั้นครับ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับ อันดับที่สามครับ Realme เอ็กซ์ เซเว่น Pro นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าลดลงมาเยอะเหมือนกันเลยนะครับ ราคาเปิดตัวรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทนิดๆเท่านั้นครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็น่าซื้อมากๆด้วยนะครับ ซึ่งสเปคที่ให้มาเนี่ยถือว่าแรงและก็ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจอภาพสวยด้วยนะครับ และก็ในเรื่องของตัวกล้องเองเนี่ยก็ถือว่าให้มาสุดมากๆนะครับ ใครที่สนใจมือถือ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นที่สเปคเนี่ยระดับเรือธงเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ Super AMOLED ด้วยนะครับ ส่วนอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ในเรื่องของตัว Android เนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ สำหรับตัวของ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Dimensity หนึ่งพัน Plus นะครับ ความเร็วที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ครับ หน่วยความจำรุ่นนี้นะครับจะให้ แรมมาที่ แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ สี่ เลนส์ด้วยกันนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล บวก แปด ล้าน อีก สอง ล้าน แล้วก็ สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดก็อยู่ที่ โฟร์ เค ที่ หกสิบ เฟรมด้วยนะครับ กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ อยู่ที่ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นครับ อันดับที่สองครับ OPPO Reno สิบสาม F ห้า จี นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ แล้วก็ยังถือว่าเป็นรุ่นใหม่อยู่มากๆนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ขายดีด้วยนะครับ ของทางแบรนด์ OPPO และก็ราคาก็ถือว่าลดลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับ เอ่อ ที่เป็นรุ่นใหม่ๆอยู่นะครับ ราคาเปิดตัวนะครับ รุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดนะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้จะอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งราคาก็จะเป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนั่นเองนะครับ ราคานี้มีมาไม่เยอะนะครับ ก็มีจำนวนเครื่องเนี่ยค่อนข้างจำกัดด้วยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยแนะนำให้รีบซื้อเลยนะครับ เพราะว่าอีกไม่นานก็น่าจะหมดละนะครับ ซึ่งในเรื่องของตัวสเปคนะครับ เบื้องต้นตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED ครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาให้นะครับ Android ก็แน่นอนจะเป็นตัวเวอร์ชันสิบห้า ด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องของตัว ซี พี ยู นะครับ จะเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ หน่วยความจำรุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัว RAM อยู่ที่ สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก เลยนะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ ให้มาที่ สาม เลนส์ด้วยกันครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวก แปด ล้าน แล้วก็อีก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรม ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ความจุมาที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็ราคาล่าสุดก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดพัน ปลายๆ ประมาณนี้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ Xiaomi สิบสอง Pro ห้า จี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่เป็นระดับเรือธงเลยของแบรนด์ Xiaomi นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยถือว่าลดลงมาเยอะมากๆเหมือนกันเลยนะครับ ก็รุ่นนี้สเปคเนี่ยแน่นอนว่าแรงอยู่แล้วนะครับ ระดับเรือธงนะครับ ราคาเปิดตัวรุ่นนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ตีไป สามหมื่น เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าราคาล่าสุดที่ถูกที่สุดนะครับ อยู่ที่ เก้าพัน ปลายๆ ไปจนถึง หนึ่งหมื่น ต้นๆ นิดๆนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ราคาถูกมากๆ ถ้าเทียบกับในเรื่องของสเปคนั่นเองครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยกล้องคือสวยมากๆด้วยนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวกล้องดีไซน์ แล้วก็สเปคต่างๆเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างครบจบในเครื่องเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ ใครที่มีงบประมาณสักหมื่นหนึ่งนิดๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ผมอยากจะแนะนำเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่สนใจห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสาม นิ้วครับ จอจะเป็นแบบ แอล ที พี โอ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาให้นะครับ ส่วน Android เนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสอง นะครับ แต่ก็น่าจะสามารถอัปเดตได้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู นะครับ จะใช้เป็นตัวของ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ครับ ความเร็วที่ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวหน่วยความจำจะมาพร้อมกับตัว RAM อยู่ที่ สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับกล้องหลังให้มา สาม เลนส์นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้ง สาม เลนส์เลยนะครับ F เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดก็อยู่ที่ แปด เค ที่ ยี่สิบสี่ เฟรมด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาไปใช้งานถ่ายวิดีโอจริงๆเนี่ย แนะนำให้ใช้แค่ โฟร์ เค ที่ หกสิบ เฟรมเนี่ยน่าจะ smooth ที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ให้ความจุมาที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ วัตต์ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าชาร์จได้เร็วมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นครับ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวราคาล่าสุดก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ อยู่ที่ เก้าพัน ปลายไปจนถึง หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้นครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของตัวเสียงนะครับ รูปภาพหรือว่าในเรื่องของเอ่อข้อมูลนะครับ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของตัวคลิปเนี่ยนะครับ ก็ทำมาเพื่อเป็นแค่การแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดมากนักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับผม ก็ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกันนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ